โอเคไป พร้อม เล่นได้
มา
น้ำสกปรกไม้กางเขนถ่ายภาพผีโอ้โหริชาร์ดมัวภารกิจยากๆทั้งนั้น
ริชาร์ดมัว
กล้องวิดีโอมี 2อันเอามา2อันใช้ให้คุ้ม
<laughs> แม่เจ้า อ่า โอเค
ดู master bedroom ก่อนเลย
เดี๋ยวของไปวางไว้ก่อน เตรียมไว้ข้างนอก
เอาของมาวางเลยเดี๋ยวกูดูให้ อยู่ไหนจ้าริชาร์ด หน้าบ้านปะวะ
ริชาร์ดมัวอีกแล้ว
หน้าบ้านยังไม่ได้ดู
<laughs> ไอตระกูลมัวนี่มัน
เออตระกูลมัว โอเคเจอแล้วล่ะ
อ๋อ
ห้องเด็ก
อืม
ผีเด็กปะวะตอนนี้
ผีเด็ก
ห้องเด็ก
เด็กผี
ห้องเด็กหน้าบ้านเลย
อืม
นี่ห้องนี้เลยเปิดไฟเปิดประตูทิ้งไว้ให้
โอเคเดี๋ยวไปเอากล้องตัวใหญ่มาตั้งกล้องวิดีโอ
ริชาร์ดมัว where are you ริชาร์ดมัว where are you มันคงยังไม่ตอบหรอก
อืม อ๋อห้องนี้นี่เองโอเค โอ้โอ้ทะลุ
อะไร
ทะลุ <laughs> มันทะลุ
ตกใจนึกว่าผีออก
เออ เมื่อกี้เดินถอยหลังแล้วมันทะลุ
น้ำสกปรก crucifix ไม้กางเขนว่ะเอาไปด้วย
motion sensor แล้วกัน
อ่ะ
อยากรู้การเคลื่อนไหว
ติด ไฟให้ละ ริชาร์ดมัวนี้เงียบกริบเลยนะไม่ทำอะไรเลยนะ
<laughs>
ไอขึ้น
ไอขึ้น โอเค
แป๊บนึง -4 -2 ชัดเจน
อ๋อ
ได้ freezing แล้วอย่างหนึ่ง
โอ้ฟ้าผ่า freezing โอเค
โอเค
มีไหมมี ghost orb ไหม
มี
อ๋อโอเคเห็นแล้วชัดเจน
Phantom Mare Yurei Phantom Mare Yurei อีกแล้ว
Phantom แมอยู่เลย
เราจะเล่น EMF จะเป็น Phantom Spirit Box จะเป็น Mare
น้องทอมน้องแม่น้องเลแม่
ถ้ามันเขียนจะเป็น Yurei EMF Spirit Box รอยนิ้วมือไม่มีหรอก มีถ่ายภาพผีด้วยนะ
อืม
ถ่ายภาพผีน้ำสกปรกไม้กางเขนโอ้ภารกิจแม่งแต่ละอย่าง
มี เฮ้ยเดินผ่านเซ็นเซอร์ <laughs>
ริชาร์ดมัว where are you
เออเมื่อกี้แหละมันแถวนั้นแหละ
อุ้ย
ฮะ
EMF 3มันขยับสมุดกูเอามาให้เขียนไม่ได้เอามาให้โยนเล่นนะเว้ย
อ้าวอ้าว
ริชาร์ดมัว where are you
ไอ้นิชาติมัวเป็นอย่างนี้วะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้เอ้ยทำไมเป็นผีแบบนี้
เออ เออไม่เป็นผีแบบนี้มันดื้อเนี่ยดื้อเนี่ย
ริชาร์ดมัว where are you Talk to me ริชาร์ดมัว ริชาร์ดมัว show yourself show yourself ริชาร์ดมัวเล่นประตูว่ะ
อืม
EMF ดัง3
สามใช่ไหมโอเค
2
อันนี้เราจุดเทียนไว้ข้างนอกเฉยๆนะ
โอเค มันไม่ปรากฏตัวว่ะ ไปกางเขนผ่านไหม
ไม่ผ่านนะ มันยังไม่หันอ่ะต้องใช้ตอนหันใช่ไหม
ริชาร์ดมัว show yourself กูถืออะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวกูถือกางเขนกันดีกว่า ริชาร์ดมัว show yourself show yourself
ไอ้มัมสติเหลืออยู่69 70
ดีแล้วดีแล้ว
อ๋อห้องมันชื่อว่าเนอร์เซอรี่อ่ะอืม
ห้องเด็ก
อืม
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้
แชะไหม
4
อ๋อสี่
EMF 4มันแห้อย่างเดียวแต่มันไม่ปรากฏตัว
อ๋อ
โอ้สะเทือนหูเลยกูขี้หูเต้นระบำ
โอ้โห
<laughs> ขี้หูเต้นระบำอะบอกไว้เลย
แม่เจ้า
ไหนๆเสียงเดินอีกแล้ว เดินอยู่แถวๆนี้แหละริชาร์ดมัว
อืม
เขียนสิลูก มีอะไรระบายออกมา
ลองเอา ลองเอาเครื่องนี้ไหม
เครื่องอะไร
เนี่ยเออเอาไว้ลั่นเลย
<laughs> มันเอาไว้ใช้สำหรับแบบใหญ่ๆ
เออ
ริชาร์ดมัว where are you มันเอาไว้ตรวจจับ ข้ามกำแพงอ่ะไอตัวเนี้ยกูพอแล้ว ทะลุกำแพงเวลามันผีมันเล่นของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะได้ยินเสียงไง
มันจะขึ้นเป็นเลขเท่าไหร่อะถ้าเจอผีอะ
เลขสูงก็คือนั่นแหละ
อ๋อ
ริชาร์ดมัวเปิดไฟว่ะ
เลขเยอะๆใช่ไหม
เออ
อันแน่เล่นไฟ กับพริบไฟเล่น
ผีที่ชอบอยู่ในที่แสงสว่างก็ อ่ะปิดไฟอีกอ่ะอุ้ย อ๋อ สองรอบแล้วนะริชาร์ดพี่ว่า
อีกแล้วเหรอแห่เหรอ
เออเออ
มากินยาก่อนไหม
กูจะให้มันโผล่ อย่าเพิ่งกินยาเดี๋ยวกูจะให้มันโผล่กูจะถ่ายรูปมัน
อ๋อ
มันปิดประตูว่ะ ไม่โผล่ตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยแห่
อุ้ย เหี้ย ตกใจหมด
เออกูโดนด้วยวะเมื่อกี้นี้
เหี้ย ดูก่อน EMF 5กลับ
เฮ้ย ตึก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 อยู่ไหนวะ
EMF 5 EMF 5
ห้าใช่ปะโอเคโอเคโอเค
5แล้ว5แล้ว
นี่ไม่ภาพโหน้องทอม น้องทอม
อ๋อ เจอน้องทอมว่ะ ทำไงดี
เออ
จะถ่ายรูปมันไหม
ก็อยากถ่ายอยู่นะ9
ห้า ห้าอีกแล้ว
1 7
โผล่มาแค่เงาก็ได้อยากรู้ว่าเป็นไง แล้วไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินลูก
8ตอนนี้
ห้า
8แล้วก็3
ห้าสองอันเลย พันแล้วพันละ เต็มตัวเต็มตัว มาอยู่นี่มาอยู่นี่
โอเค เฮ้ยกูโดน
เอ้า ชิบหายแล้ว <laughs> ได้ไหมอะได้ภาพ
ไม่รู้อะดูให้หน่อย
โอ้ว่าไม่แบบจะกระเปรต มันไม่มีหนังอะ
เออใช่มัน
ไม่โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ว่ะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ว่ะเออ
แม่ง
ไปเลยแล้วกันพอบอแตกแล้วกู
เออรีบไปก่อนรีบไปก่อนเลย
<laughs>
แม่งเอ
ไม่อ้ยู่ละกูไม่อยู่ละ
ย
เออ คือมึงไม่โผล่มาเป็นเงาให้กูหน่อยหรอ
แล้วกูก็ลงทุนอีกแล้ว
มึงลงทุนอะไรไปวะ
เออ ก็เยอะอยู่อะ ไม่รู้เงินเหลือเท่าไหร่
ได้ insurance ไหมดูอะ
เออได้ประกัน188แม่งเอ้ย
โหได้20 บาท
โอ้ย
20 บาท ไอ้เหี้ย อะไรวะ ให้กู20 บาท ไอ้ผีเฮงซวย
ไอ้ objective ใช่ไหม1
เออผ่านให้อันเดียวไง
โอ้กูได้5 <laughs> โอ้ย
โอ้คือแบบ โอ้โห objective มึงยากเกินอ่ะ
แม่เจ้า
Crucifix Dirty Water อย่างเงี้ยโอ้โห แม่งแบบ
ต้องรอผีอย่างเดียวเอาใจผีอ่ะ
นี่ เออ
โอ้ย